สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็มานาพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นอยู่ฝนตกแต่เช้าพุ่น ได้ยินข่อยเห็นเบิ่งข่าวเพิ่นว่าพายุสิเข้ามื้อนี้หันก็แม่นแล้วดีล่ะ ฝนมันตกลิ้นจากๆอยู่
หมดแล้ว
ข่อยก็มานายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าหรอกแล้วข่อยสิมาต้มข้าวเปียกนั่นเด้ ข้าวเปียก2ถุง2โลนะแต่ว่าต้มโลครึ่งยังครึ่งหนึงยังครึ่งหนึงหั้นนะ นี่สิมาต้มกิน อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เพราะว่าบ่ได้มานาก็หลายมื้อแล้ว2-3วัน
อัปเดตอาการไข้ดู
อัปเดตการไข้นี่ก็ถือว่า เซาไปที่เรียบร้อย เซาแล้วแต่ว่าเซาไข้แล้วก็ ยังเหลือน้อยเดียวก็คือเจ็บคอจ้ะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายไปซักยาดีเจ็บคอนะ เข็มหนึ่งจนเต็มสะแลงขนาด <laughs> กดหัวจนเน่าเบิด <laughs> แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นไปหั่นแหละว่าคอเฮามันอักเสบแล้วก็ กินมาพริกกันหลายมันก็เซา นี่เขาก็ ข้างหม้อไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ แนวที่ใส่ข่อยก็คือ รสดีนะ
อะไรคือโรลี
รสดีก็คือต้มผัดแกงทอด แบบอร่อยในซองเดียวนะจบเลยในซองเดียว
การบ่มีแนวนี้ใส่เด้บ่นัวบ่
บ่แซ่บ แต่ว่าอยากกินแห้งก็คือตัวนี้เนี่ย ทอดกระดูกหมูใส่บักเทียมเนี่ยโอ้ยคืออยากใส่เลยนะ
เฮ้ยอยู่กรุงเทพบ่
ผัดบรอกโคลีเนี่ยก็แซ่บคือกัน
อะไรคือบรอกโคลี
นี่ดิ
ดอกผักกะหล่ำ
บ่
ดอกผักชู
แม่น
แม่นั่นเดียว
เขาเอิ้นบรอกโคลี
ไฟบดติดได้น่ะ
เลยเรียนของพูดอยู่เดี๋ยวรอให้หม้อฟดก่อนนะจังสิเอาข้าวเปียกใส่ กระเทียมเจียวข่อยก็มีคือกันทงหนึ่งแหละสิใส่กระเทียมเจียวนำมันจังหอมหั่นนะพี่น้องเดี๋ยวโอเคนี่เดี๋ยวเส้นข้าวเปียกก่อนเดี๋ยวให้หม้อฟดไปที่เรียบร้อยแล้วเฮาจังสิโผลงไปมันจังสิเส้นมันฟูขึ้นมาโดดเนาะ
จะได้
เฮาจะเอากระเทียมเจียวลงก่อนลึกไป
เอาลงไปเพียงกระเทียมเจียว
อย่าปากบวมอย่าปาก
สับประสาน
นี่ฮะก็จะเอากระเทียมเจียวลงไปมันจังหอมหอม เอาไปห้อยกดมะนาว
จะเอาลงแล้วบัดนี้
พอหมอโพดเดี๋ยวเขาจะเอาข้าวเปียกลงนะ
โอ้โห กันไหนก็ต้มแซ่บกว่านี้ได้นี่
ตกไหม
มาอาถือ
โอ้ขโมยปรุงเบิดแหละ
นี่ก็จะเอากระเปียกลงนะเด้อพี่น้องบัดนี้
จับเข้าไปไกลๆในตีกระสามหันโอ้ยเนาะ
จองเนี่ยไม้เป็นใครนี่
พานไปลูก บึกไปทางหน้าเด้ออย่าหดอย่าหนก้นเด้อ
อุ้ย พ่อวิวแล้วเราอยากแหง พ่อบอกวิวนะกินเก่ง คุณหมูทำอะไรไปถามคุณหมูเนี่ยสัมภาษณ์คุณหมูเนี่ยเรียนตัดต่อบ่สิดอกไปสิไป
จะได้ไปสัมภาษณ์เรา
ฮะ
เขาจะได้สัมภาษณ์ได้ปะ
เรียนตัดต่อบ่
ใช่
ไปมาถ่ายบ่เรียนตัดต่อรีบ่
ไม่เอาไม่เฮียนครับ
ฮะ นี่เห็นก็ต้มนั่นนุ่งนิ้วรถแต่ละคน
นี่ข้าวเปียกผู้ดีทองหมอ
อะไรคือทองหม้อ
ซ้ำสิกิน
เต็มหม้อนะบ่หรือครึ่ง
ครึ่ง
ชุกเลยมั้ย
โอ้ยจักรบบาลอกจักรดา
นุ่งให้หลายเหี่ยวไส้นุ่งให้หลายเหี่ยว
โอ้ยังนะ เดี๋ยวรอให้มันชุกก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอให้มันชุกอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
เอ้ย
ผักหอมห่อเดี๋ยวบ่ใส่บ่
สิไปโคตรมันติว่าฟ้ามันฟด
ขอชิมไหมนี่ อุ้ย กินคือนั่นแหละพี่น้องเอ้ยกินคือขายแล้วเป็นหยังเฮาบ่เฮ็ดข้าวเปียกขายวะ ยามแรกเนาะ
เอ็ดขายก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วบ่
เดี๋ยวชิมมือก่อน หม้อทำนี่จะได้จากพันจะว่าคันเฮ็ดถ้วย2,000แบบนี้นั่น
เอ๊ะถึง
ข้อยเคยกินข้าวเปียกถ้วยละพันได้ น้องกินเนาะไปเพื่อนได้กินเนาะข้าวเปียกถ้วยละพันเนาะ เคย
สอง
ซองบรุ่นตัวนะ
อัน
รุ่นเต็งพันเดียว
พันเดียวก็มอง
พันเดียวนะหน่อยนึงรุ่นเท้าเข้านะเขาลงมาขายเดี๋ยวเฮียนะ
มองซ้ำค่ำนี่นะว่ะ
เออ
ว้าข้าวเปียกข้าวเปียกผุต้มไว้ตั้งแต่กลางคืนตื่นมาขาย
ตั้งแต่6 โมง
เส้นนั้นจะสันติกอยบ่ว่า
ตั้งแต่5 โมงเขาลุกมาเตรียมมาต้ม
แช่บแห้งได้จะกินนะข้าวเปียกแช่บกว่านี้อีก มันเป็นน้ำไข่เด้
เข้าแล้วมานะ
นี่กะคุณมุก
สวัสดีครับ
ถามแล้วเนี่ย
เพิ่นทำอะไรอยู่
เฮียนตัดต่อครับแต่ตอนนี้เบิ่งการ์ตูน
เห็นตัดต่อวิดีโอเพิ่นว่าแต่ว่าจักสิเป็นหรือบ่เป็นล่ะ
เป็นแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเบิ่งเฮ้ยมันชุกแล้ว
เบิ่งรอบเดียวเป็นรถนะตัดต่อ
เซฟโอเซฟโอโอเค
อ๋ออิ่มได้เห็นโต
กินต้องอิ่มแล้วบักถ่ายรูปอีกเนาะ
อาน้ำ
อ่ะ
โอเคพี่น้องเอ้ยโอ้ยดื่มมันแสบแห้ง
เออกินเกียบกินเกียบมา
ตักเรียบร้อยแล้ว
มาอย่างก็
ตักแล้ว
น้อยหน้า
จนกินแล้ว จนได้ครึ่งหนึงนั่นนี่นะ
เอากระ
โอ้ไปกินมาเขียบไหม
นี่ก็ ถ้วยของลูก
หนึ่งแก
กำลังกินกันเต็มเที่ยงพนักงาน ก็แสบร้ายแสบร้ายเนี่ย
กินน้อยน้ำกินเห็ดเกียบก็เข้า
มามากินข้าวเปียกเที่ยงไห้เที่ยงนาช่วงนี้ก็ฝนตกลิ้น อากาศก็เย็นจักหน่อย
หาปิดเอาเบิดแล้วบ่เขียบเลยนะ
มันแก่เหรอ
น้อยกัน น่า
ตอนมันในนาก็ปลูกไว้อะไรก็มันแก่กิน
คือบลึงมันไว้เฮ้ย หมา
นี่ก็กินข้าว ไปหารถง้อ
เอาเจอ เดี๋ยวมาพานไทยอยู่กูหน่อย
หมดแล้วเสีย
ก็มาป้าไอ้คอกแบบนั้น
น่ะ
บ่อยู่แล้ว
อือหือ
ไปยุบยืนเราว่าเหมือนนี่ครับ แต่น้ำยาอะ น่ากินข้าวอิ่มแล้ว เอออ้ายกินข้าว
มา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  มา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  ไปไหมตรงหลายแห่งนี้ เออ
ได้ไปใช่ไหม
เอาน้องกินนี่แหละมันกินเปียกเปียก
จริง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 
มาเอ้ยก็ขนาดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันละรุ่นกันมา
ไอ้ญาติกินทั้งอีนิด
เมียปาก
ชองเชอร์แล้วบ่ได้ในบักลานะยกผมบ่ได้กินข้าวเช้าเนาะ แม่มาแต่ที่นู้นยังเอิ้นทั้งโอ้ยข้าวข้าวทน แม่กิน
ไก่อันต้ม
แซ่บบ่บวง
เอาเล่นอยู่
มันแสบทีนี้ ไม่กินอย่างแสบวันนี้แสบ
ข้าวน้อย เพราะ ข้าวน้อย
แซ่บแห้งพี่น้อง
เลือดมันแย่นะ
ข้าวเปียกไม่ได้กินตั้งแต่หึงแล้วข้าวเปียกต้มอยู่นะ
น้อยอดเป็นว่ากว่าของเสียเกลื่อนบ่อนมาเพิ่น
คุณหมูนี่เมื่อถั่วที่สองนะ
แต่บ้านนายนะเกิดใต้เกิดเหนือ
ตะข้าน นี่นะ
ก็มันเป็น
วิทย์คุมหินมานี่ละแห้งเจิดแห้งกว่าเก่าเพราะว่าจอด
นี่ต้องคอยอากาศสิเบิดอ่ะ
มามาบวง
เมื่อกลางกระซ้ำของผู้ใหญ่เฮ็ดให้เล็กน้อย
เงาดิ
เสียความ
เสียชะเชขวาอยู่
น้อยก็บ่สุด
นี่ก็ลุงบอยนอนหน้าเลี้ยงไก่
เออมาเรื่องกันเอฟซีลายได้
ให้ลุงบอยยังสุกิน
เดี๋ยวซอยๆจังน้อยขาไก่ต้มอีกได้นี่ อยากกินข้าว
ยังไงเอฟซีมากินต้มไก่ ลายเป็นล้านนะ
ล้านเพียง
ล้านโตไก่
เพิ่งนี่
เอฟซีมาล้าน
เขาอันนี้อยู่หันแหละ
ล้านโต
ล้านโต ล้านโตเฉพาะนี่ล้านวิวนี่บ่นี่ฮะฮะ
โหได้
จกปาก
เบงเบงเบง
คุณแม่ก็พอ น้ำ
นี่หมอยังอยู่
ไม่ได้กินข้าวเช้ามันนี่
เย็นอยู่ล่างมาแล้ว
ข้าวเช้าก็เอาข้าวเปียกให้เป็นข้าวเช้า
น้ำเย็นเยอะใจ
อันนี้เลยข้าวเช้านะ
เอาน้ำเย็นมากินกิ๊
ประกันเห็ดวันนี้เลยสุดโดนนะ
โลใจเว้ย
เมื่อนอนน้ำเย็น
ก็มาสองแก้ว มาห่อไว้
แสบแท้เด้บ่เคยกินหยังแสบปานใดจักเทื่อบ่
แซ่บแห้ง
อืมตัว อืม
ซื้อข้าวเปียก
อืม
ถ้าเฮา
เอาบนทะแยง
ซื้อมาเป็นโลนึงนี่เฮาซื้อต้มกินก็อิ่มเบิดเฮือนถ้าเฮาไปกินอยู่ร้านเพิ่นนี่
เอาให้ เอาปลาซิว
เอา
ถ้วยหนึ่ง
ปลาซิวไปป้านเอาเป่าเรียนเป่าเมื่อกี้
7,000 10,000พี่น้องซื้อมาเป็นโลนี่คุ้มกว่า ได้กินบ่คุคน
พอได้ให้มันข้างจังน้อยเลย เอาไปกลางลองเบิ้งคือจ้อยปีนะ ยังได้สองได้คู่หนึ่งพุท
เอาน้ำมันนุ่มเหรอ
ฝนก็สิตกลิ้นพี่น้องเอ้ยอากาศนี่กะ
น้ำบอกแห้งนะ
มันก็เพื่อน้ำมา
เป็นดาจะบุมีห้องน้ำแต่เราเพราะว่า
อยู่ไร่อยู่นาในฟ้าก็ยังมืดอยู่
เป็นดาจะบุมีห้องน้ำ
ฝนตกลิ้นมืดมื้อมื้อนี้
บ่ได้มันเรือลงได้
อากาศยังครึ้มอยู่
ป่าละเนาะเนี่ย
โย
ขนาดตอนแหล่งเรายังมาใส่ถิ่มไว้แล้ว
ตามทุ่งไร่ทุ่งนา
ยักติ้มแยงนะครับ
ไม่อันนั้น
เร็วๆเอาแยงนะ
เอาบ่
เมี่ยนแยงแล้วมันเอาออกมาให้ได้เมี่ยนอีก
เอาไม้ตองเน่าตองนิ้วไปถิ่มทึกลงกันโอ้ย
ก็โอเคโอเคขอกินก่อน
เฮ็ดไปเนาะ
กิ
เอาสลามใส่แยง
เอา
นน้ำแล้วก็พักผ่อนน้ำเพราะว่า
งูเหลือมเราเขาถึงเขาไปปล่อยลงหันไว้เห็นเราว่าสิมายามว่าเราสิ
ถ้ากินหลายๆมันสิแสบหูคอหั้นนะก็ค่อยๆกินเอา
งูเราถึงแหงยันเราเพิ่น
ทางเน็ตแรกทางไหนทางไหนอะไร
เมื่อกี้ได้ข้าวนะ
เอาไว้นะ
น้ำมาร้องคอนะ
นี่ในแกลกละมาเล่นระวังเลย
ยกเข้าเลิกๆยกแล้วมันขโยฮะฮะใช่ไหม
ก็โอเคโอเคพี่น้อง
เจ็บคอ
คลิปนี้ก็สิเพียงส่ำนี้แหละ
จะเด็ดเด้อ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เจียนย่างไว้ว่าขย่าให้เพิ่น
บ๊ายบาย
มาพบปีประชา